สวัสดีสวีดัสครับสวัสดีพี่น้องชาวไทยที่เชลซิเจนหายใจหลายๆคนนะครับเนาะอ้าววันนี้เราเดินมาเจอมาเจอครับนี่ผู้ชายขายถ่านครับนั่นนี่เรียกว่านายนุครับนุ นุอะไรมาได้ไหม
เหงื่อนะเบอร์ขาดด้วยล่ะ
โอ้ย โอ้นะเขาเรียกเขาเรียกว่าเขินนะครับไม่เป็นไรเขาเขินแต่เราไม่เขินครับนั่นนี่ละอ่านี่จะเป็นถ่านยังบะไม่ยังไม่รู้
ยูคาลิปตัส
ไม้ยูคาลิปตัสนะครับบุ้ยเนาะอ่าเป็นไม้เขาเรียกว่าไม้อืมไม้เขาเรียกว่าไม้เศรษฐกิจนะครับไม้ยูคาลิปตัสเนาะ
ล้วนๆนะ
อ่าถ้าไม่รู้ไม่ผมไม่รู้อะไรสักเขาเรียกว่าอะไรนะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับเนาะอ่านี่ครับ นี่ผู้ชายเอาถ่านนะชื่อนายนุครับผมบู๊นี่นะสอบแล้วเท่าไหร่นุ สอบแล้วเท่าไหร่นะ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบาทขาดตัวแต่ไม่ยอมขาดใจครับนะโอ้นอนนี่ครับ โอ้ นี่ครับนี่โอ้บังแน่ดำคีรีครับนี่เขาว่าเนี่ยเขาว่าดำดีดำดูดครับนะโอ้ร้อนระอุครับไม้ยูคานะครับนะอืม น้ำเงานี่เขาเรียกเศรษฐกิจพอเพียงนะครับอืมแต่ผมไม่ค่อยจะพอใจเท่าไหร่ <laughs> โอเคนะครับนี่ตะกร้า
ดู
โน่นนี่เป็นเตาเตาเขาเรียกว่าเตาอย่างนี้เนาะ
เตา
เขาเรียกว่าเตา
เตา บนเตาโบกซีเมนต์
นั่นครับโบกจะเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่นะนายนุ
ร้อยสาว
ร้อยสาวเขาร้อยสาวร้อยยี่สิบนะครับเนาะอ่าอ่าผมก็ไม่มีความรู้เรื่องนี้สักเท่าไหร่นะครับเนาะก็ได้เป็นแค่คนไทยนะครับเนาะ เนี่ยเขาเรียกผู้ชายเอาถ่านครับนายนุครับเบอร์เนี่ยเรามาดูเรื่อยๆครับเนาะ เขาบอกกระสอบละร้อยห้าสิบบาทขาดตัวแต่ไม่ยอมขาดใจครับเนาะ โอ้นี่ครับเนาะ โอ้หุ่นเสียงนกเสียงหนูครับกิ๊ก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 ครับเนาะ บู๊ยเนาะ นี่จะเป็นเตาวงกลมนะครับเนาะอ่าปกติผมจะเห็นเป็นเตาแบบเขาเรียกว่าเป็นนุ่นๆเนาะครับคือยังไงคือยังไงกบเนาะ <laughs> โอ้ยนี่เนาะ โอเคนะครับเนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นู้นไม่ใช่ที่นี้ครับผมเนาะโอ้นี่เขาเรียกว่าไม้ยูคานะครับนี่เรียกว่าผู้ชายเอาถ่านครับชื่อนายนุครับเนาะ อ่าไทยมาฝากพี่ฝากน้องครับผมสวัสดีพี่จับหำครับผม